ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีการจัดทำโครงการเพื่อที่จะป้องกันการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นครับ
นายเฉลิมพลมั่งคั่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการพัฒนาโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วนายกนิคมศรีอุดร
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งค่ะ ให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบตามพรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ลดปัญหาเด็กหญิงแม่นะคะที่โรงเรียนบ้านทรงวิทยาคมค่ะ
ได้รับเกียรติจากท่าน
ครับซึ่งนายอธิปรัชภัควัฒน์ภักดีศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดก็บอกว่าจังหวัด
ผอ. วีระ อาจารย์พรหมาพันธพิบาล
พิจารณาเป็นทีมนะเห็นเวลาไล่ไล่ทั้งพวงเลย
ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ พบการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นสูงขึ้น
แล้วตกตกทั้งกับการพิจารณาเงินเดือนสาธารณสุข
และก็อัตราการคลอดของมารดาอายุ สิบห้าถึงสิบเก้าปีเนี่ยนะครับที่อำเภอเมือง
นะเอ๊ะทำไมเขาพิจารณาเงินเดือน
ศาสตร์ให้กับลูกหลานชาวบ้านสงวิทยาคมของเรา
ร้อยเอ็ดมีแนวโน้มที่ลดลง แต่ว่ายังสูงกว่าเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกนะครับที่กำหนดไว้ส่งผลกระทบต่อปัญหาด้านร่างกายของวัยรุ่นและก็ทารกจิตอารมณ์
เด็กหญิงพิกุลนะคะ
และก็เศรษฐกิจสังคมด้วยนะครับเพราะถือว่า
นี้นะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญ
วัยเนี่ยยังไม่ควรที่จะไป
ท่านรองศิวพลบุญรินได้กับ
มีบุตร พูดง่ายๆนะครับวัยยังไม่พร้อมนั่นเองนะครับ
อืมค่ะ
เครือข่ายสุขภาพอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจึงได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาและพัฒนาครูด้านการสอนเพศศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า มาตรา หก นะครับให้สถานศึกษาดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นโดยจัดให้มีการเรียนการสอนเรื่องเพศศึกษาวิถีศึกษานะครับ เขาใช้คำว่าอย่างนี้สอนเรื่องเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนนักศึกษานะครับ
ค่ะ
นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วนายกนิคมศรีอุดร
รวมทั้ง การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นแก่นักเรียน การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนซึ่งตั้งครรภ์ให้ได้รับการรักษา ให้ได้รับการศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสมและก็ต่อเนื่องรวมทั้งจัดให้มีระบบการส่งต่อให้ได้รับการบริการอนามัยการเจริญพันธุ์และการจัด
อืม
ได้รับเกียรติจากท่าน
สวัสดิการทางสังคมอย่างเหมาะสม โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมดำเนินการอย่างจริงจังนะครับ
ผอ.วีระ อาจารย์พรหมาพันธพิบาล
ค่ะกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็มีการนำเสนอแนวทางการสื่อสารเรื่องเพศ
พิจารณาเป็นทีมนะเห็นเวลาไล่ไล่ทั้งพวงเลย
เรื่องการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
แล้วตกตกทั้งกับการพิจารณาเงินเดือนสาธารณสุข
โดยการนำนักเรียนคือที่เป็นแกนนำนะคะมาร่วมแสดง
นะเอ๊ะทำไมเขาพิจารณาเงินเดือน
ศาสตร์สงวิทยาคมของเรา
รวมถึงการมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนแกนนำ และก็ฐานการเรียนรู้ของนักเรียนแกนนำวัยใสด้วย
เด็กหญิงพี่นี้นะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญ
มุ่งลดปัญหาเด็กหญิงแม่
ครับ
อ่าเด็กหญิงนี่คือยังเป็นเด็กหญิงอยู่
ท่านรองศิวพลบุญรินได้กับ
ไม่ควรที่จะเป็นแม่นะคะ
อ่านะครับก็เป็นการปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนได้รู้จักคุณค่านะครับของตนเองนะฮะ
ค่ะ